สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พบผู้ป่วยอัมพาตอายุน้อยสุดแค่ 17 ปี เผยปัจจัยสำคัญหลายคนชอบทำโดยไม่รู้ตัว กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อนายแพทย์คนหนึ่งพบว่าอัมพาตไม่ใช่จะเกิดแค่กับผู้สูงอายุเสมอไป แต่ล่าสุดมันเกิดขึ้นกับวัยรุ่นอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น โดยนายแพทย์สมรสพงษ์ละไม แพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าคนไข้อัมพาตอายุน้อยที่สุดที่หมอฟื้นฟูสมองให้อายุ 17 ปี ปัจจัยหนึ่งที่พบได้บ่อยในยุคนี้คือนอนดึกนอนน้อย โดยระบุว่าสาเหตุเกิดจากสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมอง พร้อมกันนี้นายแพทย์สมรสยังได้ตอบคำถามที่ว่าวัคซีนโควิดเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคด้วยหรือไม่ ว่าเป็นปัจจัยที่น่าคิด เจอหลายเคสเหมือนกันที่น่าสงสัย แต่ไม่มีใครฟันธงให้ได้พร้อมทั้งบอกว่าส่วนการจะตรวจเบื้องต้นสามารถตรวจได้ประมาณ 80-90% ครับ ไม่มีอะไร 100% โรงพยาบาลเอกชนจะมีโปรแกรมตรวจ stroke screening เช่น MRI MRA Brain US Carotid EEG ตรวจเลือดต่างๆ เป็นต้น แต่ต้องจ่ายเงินเองเท่าที่เห็นน้อยกว่า 20,000 บาท เหมาะกับคนที่จ่ายเองได้อย่างไรก็ตามนายแพทย์สมรสยังได้ตอบคำถามอีกว่าการนอนดึกตื่นสายก็ถือว่ามีความเสี่ยง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ